สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มยอดไลค์ Facebook นั่นเองนะครับ <coughs> ทำยังไงมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และเอาไปทำตามกันได้เลยอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอส ก่อนนะครับ อ่าเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะไปคลิกเข้าไปเลยนะ การกรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านไปได้เลยนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กรอกทั้งสี่อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ พอสมัครกันแล้วก็ลงชื่อเขาใช้กันเลย อันนี้ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม นั่นเองนะครับ ตอนนี้มาดูตรงหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายนนั่นเองให้ทุกคนนะครับมาใช้บริการกันด้วยนะครับ เพราะว่าตรงบริการตรงนี้นะครับ ราคาก็จะถูกลงเอามากๆเลยนะครับ ถ้าจะครึ่งหนึ่งของราคาจริงเลย อ่ะ ผมก็ จะมาเลือก อ่า หมวดหมู่ตรงสุขสันต์วันสงกรานต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงบริการ บริการนะครับของ Facebook นะครับ ก็จะมีเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มกดไลค์นะครับ เพิ่มติดตามส่วนตัว ถูกใจแฟนเพจนะครับ แล้วก็เพิ่มคนเข้ากลุ่มคอมเมนต์แชร์โพสต์นะครับ อันนี้เป็นของ Facebook นะ อ่า TikTok จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามปั๊มวิวถูกใจนะครับ Instagram นะครับ จะเป็นติดตามปั๊มถูกใจ อ่า YouTube ก็จะเป็นเพิ่มยอดวิวนะครับ เพิ่มถูกใจคลิป แล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับ อ่า ผมก็จะมาปั๊มไลค์นะครับ ปกติเนาะก็เอาเป็น อ่า อันที่สองแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะเป็นคำอธิบายลักษณะขึ้นมานะ ให้ทุกคนทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย แล้วหัวข้อลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์โพสต์นั่นเอง ผมก็จะเอาโพสต์นี้นะครับ กดไปที่วันที่และเวลา กด copy ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางได้เลย อ่า แล้วดูตรงปริมาณนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย นะ ผมก็ปรับไป สองร้อย พอค่าบริการเด้งขึ้นมาให้กดคำว่าสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่า ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอ อ่า ยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเอง ก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนและใช้เวลาไม่นานนะครับในการสั่งซื้อนะ ในระหว่างที่รอกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเว็บไซต์นะครับการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้นะ รหัสออเดอร์นะครับ อยู่ด้านหน้าสถานะนะครับ รอการดำเนินการ อ่า บริการก็มีนะครับ ค่าบริการกับหัวข้อลิงก์ก็มีนะ ใครทุกคนนะครับ อ่า มาดูได้นะครับ ถ้าเราซื้ออะไรไปนะ ในหัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินมีอยู่ ห้า ช่องทางนะ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet คริปโต และ Perfect Money นะครับ เดี๋ยวผมจะสแกน คิว อาร์ Code ให้ทุกคนดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมานะ ให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะครับ จำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งที่ผมไฮไลท์ไปเมื่อกี้นะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอีกเลย อ่า หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการบริการนะครับ บริการตรงนี้นะครับ จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ เค เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย เอาเป็นว่าทุกคนถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวไว้นะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดด้านขวานะครับ อ่า แล้วก็อ่านหมายเหตุด้วยนะ และก่อนสร้างคำสั่งซื้อนะครับ ถ้าทุกคนนะครับอยากจะลองสอบถามแอดมินนะครับ หรือว่าออเดอร์ติดขัดอะไรนะครับ ก็ให้มาที่หัวข้อนี้นะ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์นะครับ จะเป็น LINE at เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับใส่แอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับ ที่แอดไปนะอ่าหรือไม่กดลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ก็จะสะดวกนั่นเอง อ่าแต่ถ้าคนไหนนะไม่อยากแอดไลน์นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะครับ ก็จะมีหนึ่งตัวช่วยนะ จะเป็นตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์ก็จะดูแลและบริการทุกคนให้นะครับวันนี้อ่าแล้วหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยอ่า copy link ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่าถ้าเพื่อนอ่าฝากยอดมาเท่าไหร่ผ่านลิงก์โปรไฟล์ของเราเนาะเราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูยอดไลค์ก่อนนะครับว่าขึ้นหรือยังถ้ายังไม่ขึ้นลอง refresh ก่อนหนึ่งทีนะครับวันนี้นะ ถ้ายังไม่ขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดไลค์มาแล้วนะ เอาละครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สองร้อยกว่าคนแล้วนะ ก็ตามที่ผมปั๊มไปเลยนะครับ แถมนิดหน่อยก็มีนะครับอันนี้ก็ทุกคนนะครับถ้าสนใจนะครับอ่า อยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าปั๊ม คนดูไลฟ์สดนะครับของของแต่ละแพลตฟอร์มก็มีนะครับ ก็ตามนี้เลยอ่าถ้าทุกคนนะครับสนใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Google นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ พิมพ์ลงไปเลย หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ มันก็จะสะดวกสะดวกกว่านั่นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ